โรงเรียนไทรงามพิทยาคม ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไทรงาม ในวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเงินทั้งหมด โรงเรียนจะนำไปปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน สาม หลัง ที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา สามารถร่วมบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาลานกระบือ เลขที่บัญชี หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก เก้า ห้า ห้า ชื่อบัญชี เงินรายได้ของสถานศึกษา หรือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ทุกยอดบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีประจำปีได้ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับ